ตามกันต่อเรื่องของความอีลุงตุงนางของเงิน 71 ล้านบาททั้งฝั่งของทนายตั้มเขาก็บอกว่าได้มาเนี่ยด้วยความเสน่หา
อืม อืม
ฝั่งคุณสนธิก็งัดหลักฐานขึ้นมาแฉเลยได้มาจากความเสน่หาจริงหรือแล้วถ้าเกิดว่าได้มาจริงคุณมีการเสียภาษีถูกต้องอะไรหรือเปล่า
อืม อ๋อ
ตอนนี้เราก็รอฟังจากปากของเจ๊อ้อยอยู่ไง
ใช่ครับ
ว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไงล่าสุดเรื่องนี้ค่ะตำรวจกองปราบอยู่ระหว่างการประสานตัวเจ๊อ้อยเนี่ยเข้ามาให้ปากคำกรณีของนางสาวจตุพรหรือว่าเจ๊อ้อยเนี่ยนะคุณผู้ชมเป็นเศรษฐินีหมื่นล้านเลยนะ
อืม ครับ
ก็แจ้งจับทนายความชื่อดังคดีฉ้อโกงเงิน 71 ล้านบาทลงทุนแพลตฟอร์มหวยออนไลน์หลังจากที่มีผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความสภ.ปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ 19 กันยายนนะคะแล้วก็ร้องขอให้ โอนสำนวนคดีเนี่ยมายังกองปราบล่าสุดเนี่ยพันตำรวจเอกสุริยศักดิ์จิราวัฒน์ผู้กำกับการ 3 กองบังคับการปราบปรามเปิดเผยว่าเบื้องต้นพนักงานสอบสวนตรวจสอบรายละเอียดสำนวนคดีที่รับมาเพื่อนำมาประมวลข้อเท็จจริงต่างๆก่อนที่จะประสานนายสมชาติซึ่งเป็นทนายความของเจ๊อ้อย
อืม
ก็เชิญเข้ามาให้ปากคำกับตำรวจคาดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวเรื่องนี้น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น
ขณะเดียวกันนะครับนายสมชาติเนี่ยบอกว่าก็ยังไม่ได้รับการประสานใดๆมาจากทางตำรวจนะแต่ยืนยันว่าหากได้รับการประสานเนี่ยทางเจ๊อ้อยเขาก็พร้อมจะเข้าให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ทันที ถามว่าตอนนี้เจ๊อ้อยอยู่ไหนอยู่ไทยหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ยืนยันได้เลยเจ๊อ้อยเนี่ยอยู่ในประเทศแล้วครับนี่แล้วก็จะมีการดำเนินคดีหรือว่าดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดกับทนายชื่อดังแน่นอนอ้าวคุณผู้ชมรอดูสัปดาห์หน้านะน่าจะมีความ
มีความชัดเจนแน่เพราะถ้าบอกว่ายังไงอ่ะถ้าให้ด้วยความเสน่หาใช่ไหม
กับ
ก็คือไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทนแต่อันเนี้ยเขาบอกว่าฝั่งนึงเขาให้เงินไปเอาไปลงทุนไปทำโปรแกรมหวยออนไลน์นั่นหมายความว่าก็ต้องอยากจะได้ชิ้นงานเป็นสิ่งตอบแทนแล้ว
อืม อืม อา เออ
มันจะต้องมีความชัดเจนสัปดาห์หน้านะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ